หลังจากที่พระมหาบุรุษสิทธัตถะ ได้ศึกษาอยู่ในสำนักของอาลารดาบสกาลามโคต และสำนักของอุทกดาบสรามบุตร พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยที่จะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ด้วยพระองค์เอง ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานพระวรกายด้วยการกัดฟัน กลั้นลมหายใจ และอดพระกรยาหารจนพื้นท้องแนบติดถึงกระดูกสันหลัง หลังจากที่ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักตลอดหกปี ก็ทรงเห็นว่าการทรมานพระวรกายให้ได้ความทุกข์ทรมานนี้ไม่ใช่หนทางตรัสรู้ ขณะนั้นพระมหาบุรุษก็ทรงหวนรำลึกถึงเมื่อครั้งงานแรกนาขวัญ ที่พระองค์ทรงประทับนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ว่า ทรงบรรลุปฐมฌาน มีวิตก วิจาร ปีติ และสุข อันเกิดแต่วิเวก พระองค์จึงทรงเห็นว่า หนทางนี้แหละ พึงเป็นทางแห่งการตรัสรู้ ทันใดนั้น พระมหาบุรุษก็พลันได้ยินเสียงพิณสามสายแว่วมา ทรงระลึกได้ว่า สายพิณที่ขึงตึงเกินไป ดีดไปได้ไม่นานก็ขาด เหมือนกับการทรมานพระวรกายให้ลำบาก เป็นการปฏิบัติที่เหนื่อยเปล่า ไม่มีประโยชน์ และไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น ส่วนสายพิณที่ขึงหย่อนเกินไป ดีดเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียง เหมือนกับการปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไป พัวพันหมกมุ่นอยู่แต่ในกามคุณ นี่ก็ไม่ใช่หนทางแห่งความหลุดพ้นเช่นกัน แต่สายพิณเส้นที่สามนี้ ดีดได้ไพเราะจับใจ จึงทรงนึกได้ว่า ความพอดีคือทางสายกลางเท่านั้น ที่จะเป็นหนทางนำไปสู่ความหลุดพ้น เมื่อทรงพิจารณาได้ดังนี้แล้ว พระองค์จึงทรงเลิกทรมานตนเอง และหันกลับมาเสวยพระกรยาหารดังเดิม ในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้ธรรมนั้น ทรงประทับนั่งคูบัลลังก์ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพระทัยตั้งมั่น โดยตั้งสัตยาธิสถานว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระของเรา จะแห้งเหือดไปจนหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาด พญามารล่วงรู้ถึงความคิดนั้น ก็อดรนทนไม่ได้ จึงรวบรวมเหล่าเสนามารและไพร่พลมารทั้งหมด ยกทัพมาขัดขวางพระบรมโพธิสัตว์ โดยมีเทพบุตรมารขี่ช้างคีริเมขสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ เนรมิตแขนตั้งพัน พร้อมอาวุธนานาชนิด เห็นดังนั้น พระบรมโพธิสัตว์จึงทรงรำพึงออกมาว่า มารเหล่านี้ ยกทัพมามากมายมหาศาล เพราะมุ่งหมายที่จะทำลายเราผู้เดียว ในที่นี้เราไม่มีพวกพ้องบริวาร มีแต่บารมีที่เราสั่งสมมาเท่านั้น ที่เป็นเสมือนกับบริวารที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดกาลยาวนาน แล้วพระองค์ก็ทรงนึกถึงบารมีทั้งสามสิบทัศที่ได้สั่งสมมา พญามารจึงบันดาลให้เกิดมหาเมฆ ทำห่าฝนให้ตกลงมา น้ำไหลบ่า แต่ก็ไม่อาจทำให้จีวรของพระมหาบุรุษเปียกได้ จึงบันดาลให้เกิดฝนถ่านสีแดง ร้อนแรงราวกับไฟนรก แต่ก็กลับกลายเป็นทิพยมาลา บูชาพระมหาบุรุษ พญามารจึงบันดาลให้ฝนชนิดต่างๆตกลงมาจากอากาศทั้งเครื่องประหารถ่านไฟ ไฟนรกและฝนน้ำกรดแต่ฝนเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอันตรายต่อพระมหาบุรุษได้เลย พญามารโกรธเป็นอย่างมากเร่งไพร่พลให้ไปจับพระมหาบุรุษมาประหารให้ได้ แล้วประกาศว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ รัตนบัลลังก์นี้ไม่ควรแก่ท่าน ควรแก่เรา พระมหาบุรุษตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเรา หาได้เกิดเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมลุกเด็ดขาด พญามารขู่ว่า ท่านไม่รู้จักกำลังของเรา พระมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่ง ดิ่งเข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็ทรงได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง